ในที่สุดลัคกี้สุกี้ก็เปิดใจมาระยองแล้ว กับความคุ้มที่ลงตัว ที่ชอบมากก็หนีไม่พ้นกุ้งแก้วกุ้ยช่ายทอดเนี่ยแหละ กับที่นี่เลยนะลัคกี้สุกี้สาขา CK Plaza ปลวกแดง สแกนปุ๊บก็สั่งยับแบบจัดเต็ม โดยจะมีน้องโชคดีและน้องเฮงๆมาช่วยเสิร์ฟทางนี้คือขอจัดหนักแบบไม่เกรงใจคนเสิร์ฟ จะเนื้อจะหมูจะลูกชิ้นและกุ้งแก้ว เฉพาะกุ้งแก้วเด็กเพิ่ม 9 บาทผู้ใหญ่เพิ่ม 19 บาท ในส่วนของรายการน้ำก็มีทั้งชานมไข่มุกทั้งน้ำอัดลมทั้งรายการ Slurpee ของกินเล่นทั้งลูกชิ้นข้าวเกรียบกุ้ยช่ายทอดใครที่มากินครั้งแรกต้องจัดเลยนะอย่าให้ขาดเป็นของกินเล่นที่ถูกต้องทางนี้คือกินเพลิน เมื่อของสดพร้อมเราก็ไม่รอช้า พร้อมสั่งซุปต้มยำน้ำข้น ซึ่งเป็นน้ำซุปพิเศษที่มีถึง 30 กันยายนนี้ บอกเลยว่าน้ำซุปคือหอมเข้มข้นมาก ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มที่ลัคกี้เขาจัดไว้ให้มีทั้งหมด 3 สูตร จิ้มน้ำจิ้มแบบฉ่ำแล้วเอาเข้าปากอย่างไว ต่อด้วยกุ้งแก้วไม่อั้นยังไงก็ต้องโดน สั่งมาแบบจัดเต็มจะเอาให้ไปเด้งในปากแบบสะใจ ทานคู่กับซีฟู้ดแล้วดีไม่ไหว ไปกันต่อกับการลงเนื้ออย่างไว รู้สึกไม่พอใจก็ขอจัดชีสมาเพิ่มอีกสักหน่อย เรียกได้ว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ค่อนข้างครบและตอบโจทย์ กินกินอยู่ก็อยากจะเดินไปถามว่าทำไมเพิ่งมาเปิดเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยลองแนะนำเลยให้มาลองด้วยตัวเอง ถึงจะอยู่ปลวกแดงถ้าได้ลองแล้วอาจจะอยากมาบ่อยๆก็ได้ โดยบุฟเฟ่เริ่มต้นที่ 219 ของกินเล่นบวก refill น้ำเพิ่ม 39 เบ็ดเสร็จแล้วไม่ถึง 3 ใบแดง ของหวานมันโถและไอศครีมเพิ่มอย่างละ 29 พร้อมให้บริการแล้วมากินกันนะทุกคน